ฮัลโหล มาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อจาก Tenda Nova เอ็ม ดับเบิลยู สาม ตัวแลนร้อยเมกค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะฟ้าซื้อมาเป็นตัวนี้ เอ็ม ดับเบิลยู หก แลน กิกะบิตมาต่อเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้ได้สัญญาณครอบคลุมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวสิเขาเขียนมาว่าอะไร อ๋อ นี่ค่ะ เขามีเขียนอันนี้มาไว้ให้ เรียนคุณลูกค้าทางร้านได้ตั้งค่าอุปกรณ์ตัวนี้ ให้ทำงานเป็น primary node แล้ว สามารถเสียบสายแลนจากเราเตอร์ต้นทางจะได้ใช้งานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เขามีนะคะ มีตัว Mesh Wi-Fi มาให้ มีคู่มือ นู่นนี่นั่นนะคะ นี่มา แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ หัวเสียบ ตัวแปลงต่างๆ คู่มือภาษาจีน แล้วก็สายแลนนะคะ อืม ที่บ้านคุณฟ้าค่ะ อุปกรณ์ smart home อะค่อนข้างเยอะ เยอะแล้วก็เป็นบ้านสี่ชั้นด้วย กล้องวงจรปิดก็เยอะ มันค่อนข้างอับสัญญาณนะคะ จริงๆอ่ะตัว เอ็ม ดับเบิลยู หก เนี่ยฟ้าเคยสั่งมาแล้วนะ สองตัว แต่ว่าฟ้าลืมรีวิว ตอนนั้นสั่งจากจีนค่ะ ใช้ได้ไม่นานก็เสียตัวหนึ่งค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละ คือตัวนี้ อาการของเขาคือนี่ซื้อจากจีนนะตอนนั้นน่ะ เนี่ยมาอย่างเงี้ย ใช้ได้ไม่นาน อาการของเขาคือรับสัญญาณใกล้ได้ แต่ไกลเกินหนึ่งเมตร รับสัญญาณไม่ได้ ฟ้าก็เลยต้องสั่งมาใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ คราวนี้สั่งจากคนขายในประเทศไทยนะ เขามีประกันให้สามเดือนเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวลองใช้ดูว่าใช้ได้นานไหม แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคอมเมนต์อีกทีนึง เอาจริงๆตัว เอ็ม ดับเบิลยู สาม เนี่ยมันก็พอใช้งานได้แล้วนะ คุณฟ้าซื้อตัวนี้มาช่วงที่มันมีคูปอง ได้มาตัวละแปดร้อยกว่าบาท จัดมาเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ